คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
พี่น้องจ๋านะคะก่อนจะรับชมรับฟัง นะคะฝากคำเตือนทางช่องทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางลาวพัฒนานะคะงวดที่แล้วนะคะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่องพี่หลิวพารวย Channel นะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ พี่น้องจ้ากราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทั้งที่อยู่เมืองไทยและต่างประเทศนะคะ แล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะ พี่น้องจ้าเข้ามารับชมย้อนหลังเนาะจ้ะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดที่แล้วนะคะคือแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่สามเดือนหก หกห้า เป็นวันศุกร์นะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกับเด่นแปด เจ็ด เก้าก็ คำนวณตามสูตรก็จะมาชนเจ็ดชนแปดพี่หลิวก็ ชนเยอะก็นึกว่าจะมาเนาะจ้ะ นะคะ ผลที่ออกก็คือนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวผลที่ออกหนึ่งสามสี่หนึ่งศูนย์สองนะคะ นะคะ เลขล่างก็สี่หนึ่งนะคะเลขบนหนึ่งศูนย์สองนะคะเลขล่างชุดหกตัวก็หนึ่งสามนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขพี่หลิวก็หลุดนะคะ หลุดนะคะ ไม่ได้จับจับไม่หมดเพราะว่าคิดว่า เมื่อวานรอบรอบก่อนนี้ก็ออกศูนย์สามแล้วนึกว่าจะไม่ออกแบบนี้อีกนะคะ นะคะ พี่น้องจ๋าตัวเลขอยู่นี่เนาะจ้ะ จับเลขมาถูกอยู่เนาะจ้ะจับเลขมาถูกอยู่แต่ว่าไม่ได้จับคู่ลงมาข้างล่างนะคะ เป็นเลขที่ไม่คาดคิดว่าจะมานะคะ อืมนะคะหลุดอีกแล้วพี่น้องจ๋า ขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะเป็นเพียงแนวทางเนาะนะคะ ขออภัยจริงๆจ้ะนะคะ เราไปรับชมงวดใหม่นะคะงวดต่อไปนะคะขอแก้ตัวอีกนะคะ นะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ นะคะพี่น้องจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักของพี่หลิวนะคะ พี่หลิวก็ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดนะคะงวดวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ วันจันทร์ที่หกเดือนหก หกห้านะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะเลขตารางก็อยู่ตามนี้นะคะ เลขตารางนะคะก็มีสี่มีหกมีเจ็ดมีสามมีศูนย์มีสองนะคะ สี่กับศูนย์น่าจะมาอีกแล้วก็หกนะคะเด่น สี่ หก ศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋าท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะพี่หลิวก็มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากนะคะจับคู่นะคะ จับคู่ก็จะมีนะคะ สองสามนะคะสี่สามนะคะหกเจ็ด สี่ศูนย์สองสองนะคะ เน้นสองสามสี่สาม สี่ศูนย์นะคะตัวเด่นนะคะ นะคะพี่น้องจะเป็นเพียงแนวทางนะคะในการคำนวณตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะพี่น้องจะนะคะ มี เจ็ดสองนะคะสองสี่นะคะ สามหกนะคะ สี่หก ศูนย์หกนะคะ เด่นสองสี่นะคะ สี่หกนะคะเน้นให้นะคะคาดว่าวันนี้มีสี่มีศูนย์มีหกนะคะพี่น้องจะ เราไปรับชม สามตัวนะคะพี่เลียวก็จะแนวทางสามตัวมาฝากนะคะ มีสามศูนย์สองนะคะ สี่สามศูนย์นะคะ นะคะผิดพลาดประการใด ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมนะคะ เอฟ ซี และทุกท่านนะคะเพื่อนๆทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่และเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ